สบายดีทุกคนมื้อน,นี้จะพาไปซองตลาดสีหอมเดอ้อตลาดสีหอมเนาะซึ่งเป็นอันตลาดขายของกินยำแรงหรือที่มักเอิ้นกันว่าในมาร์เก็ตอยู่ที่นครหลวงแยงจันเองเนาะตอนนี้กาดได้มาหอดแล้ว กำลังซอกเบิงของยินแนวกินว่ามีอีย่งพี่พันขายซึ่ง่าลายอันก็นมีอันซาลือแล้วก็มียูทูบเบอร์อย่างมารีวิวหลายๆเนะตัวนี้เป็น้านขายไขย่ไข่เจียวไข่ดาวอันนี้ขายอย่างนู้น ออตัวนี้แม่น้นำหมากเกียงแซบเดอ้อตัวนี้เคยมาลองแล้วเทือหนึ่งแะกะติดใจมากินอีกอบที่สองทัดไปแม่นหันขนมบ้าบินหานดังเนาะตัวนี้กะราคาบ่เพงเด้อทุกคนสิ้นหนึ่งสิบสาพันเอาสองอ่านพันลุดให้พันหนึ่งเป็ี่ยนซอาเป็น,าาปนกีบตอนนี้กำลังสั่งอันใส่ใส่สาลีกับใส่มะพร้าว มาเย็นใกล้ๆอดใจมาได้ดอกน้ำลายไหลกินมันหอมแหงเราเพิ่นเ็ดให้ของเฮาเนาะมนกินเ็ดใไ้คนอื่นอีกลูกค้าคนหนึ่งที่มาสั่งก่อนตอนนี้มันเป็นของเฮาสั่งไปสองก้อนเพิ่กาะใสกองไ้งามๆจุ๊ดีเนาะ ได้มาแล้วแล้วก็ไปหันไหมอย่างอีกตัวตุงได้ฟุกูอ่าสตรอเบอรี่นวลใยๆแดงๆไปเลยทุกคน อลองหรือทีเด็ดอยู่สีหอมผาดไปได้ได้ฟูกุฮาน,นี่มีฮานเดี่ยวอยู่สีหอมที่หนึ่งสิบพันกีโซมิริลูไม่ใหญ่สิบพันกีพับไปเลยเอาก,ก็ซื้อไปเนะสองก้อนตัวนี้เป็นซัสซูซิ ามาเป็นอาหาขายผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวนะมีวุ้นมะพร้าวนำมะพร้าวแล้วก็นมมะพร้าวแล้วก็มีน้ำมะพร้าวสดน้ำหอมแซ่บหนีทัดมาก็ยังมีเป็นปลาเพลิดเซนิดแล้วก็มีอาหานปิ้งปลาหมึกแหง้งนี่เป็นปลาหมึกเจ้าเก่าต้องมาลองชิมบ้างเดอ้อ แล้วทัดมาไป็ยังนีหานยำจิ๋งที่ว่าทุกคนมากกินเนาะหานปิ้งปลาหมึกไปขึนมาของทะเลทะเลต้องมาแวะเลยงานนี้ทีเด็ดเนาะเป็นประเ็กถอดขาไก่บาร์บีคิว ต้องลองด้วยทุกคนย่างไปนดนๆหิวน้ำกระเวยมาซื้อน้ำปั่นหมักไม้อยู่ในนี้ประเภทอาหารพื้นบ้านก็มีเดอ้อเขาแกงเนาะเขาแกงห่อใส่ถถงกับบ้านก็ได้ต่อไปอัี้หารต้นนี้เพิ่นขายปิ้งมะเขือ ยญิงใกล้ๆกินหอมดูดใจขนาดบักเขือใหญ่หกเก้าซื้อหารกองเผ่นลองมาแววน้องเบิงเดือดราพ่ายไ,ได้มานิงติดตามต่อไปอันนี้บุหวัวมนอย่างหากก็เคยเห็น มากแล้วเป็นน้ำอาหารมะพร้าวโซดกินแล้วชื่นใจแล้วกลับไปต่อที่ของขขาวอาหารทะเลปิ้งปลาหมึกเน้นๆตามมาด้วยอาหารอาหารญี่ปุ่นขายสาลายมีอย่างทางนี้เป็นโซนขายมักไม้ซดมีหลากหลายประเภทกันเลย สีสันตาหักกระแพงเตมุตมิอันนี้เป็นร้ำผึ้งมไม้ดองของดองกินส้มเนาะถัดมาเป็นฮานตัวนี้ไข่ประเภทอ่าซาซิมิเนาะแซลมอนซาซิมิแซลมอนอ่าเดี๋ยวกลับมาเอากลับเ,เดี๋ยวกลับมาไปเลาะก่อนหมายตาไว้แล้ว ตัวนี้เป็นประเภทของหวานเนาะมีขนมฮอกไกโดมีเค้กามีอ่ะวุ้นของหวานอาหารกระเทียมธรรมดะจะมาเป็นอานาซูชิจะเอ๋นี่เ่าเอง๊ย่างไปเรื่อยๆอาหารกูุงเป็นก็นมีเด้อทุกคนเพิ่ม จอยหอมเอียรงใส่กล่องเตรียมไว้แล้วกะมีกุ้งสุดๆเลยที่ขังไว้อยู่ในบอน้อยของเพื่อนต่อมานีหันดิดหานดังหานยำเบาแขกไผ่ามาห้ามผาดด้อค่อยกะลองซิมไปจานหนึ่งอือหือไม่เลยของกินเฮามนี่ น่ากินทั้งนั้นนี่ขนมที่ซื้อมามอกินอ่บาบ,บินเสือห้องให้นี่มีอีกหลายๆอย่างแต่เป็นว่าขอจบวิดีโอเพียงสั้นก่อนเด้อพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปขอบใจทุกคนที่ติดตามบ๊ายบาย